หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ หากคุณต้องการเป็นคนที่มีปัญญาเหนือผู้อื่น สิ่งแรกที่ต้องทำคือควบคุมจิตใจของตัวเองให้สงบและแน่วแน่นี่คือคำสอนจากยอดกุนซือแห่งประวัติศาสตร์ขงเบ้งที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักวางแผนการรบแต่ยังเป็นนักปราชญ์ผู้มีปัญญาล้ำลึกวันนี้ เราจะมาถอดรหัสคำเตือนขงเบ้งหรืออ้ายจื่อซูคำสอนล้ำค่าที่ขงเบ้งได้ฝากไว้ให้ลูกชาย ซึ่งเป็นหลักคิดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดียิ่งขึ้นได้มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมกันว่า คำสอนนี้มีอะไรบ้างและเราจะนำไปปรับใช้ในคำเตือนของขงเบ้งหรือที่รู้จักกันในชื่ออ้ายจื่อซู เป็นจดหมายคำสอนที่ขงเบ้งจูกัดเหลียง ได้เขียนไว้เพื่อเตือนสติและให้คำแนะนำแก่ลูกชายของเขาจูกัดเจ้าเกี่ยวกับหลักการดำเนินชีวิตและคุณธรรมของผู้เป็นบัณฑิตใจความสำคัญของคำเตือนขงเบ้งมาฟังพร้อมๆกันครับหนึ่ง รักษาความสงบในใจขงเบ้งกล่าวว่าบุคคลจะบรรลุถึงความสูงส่งได้ต้องอาศัยความสงบของจิตใจ และผู้มีปัญญาจะต้องใจเย็นจึงจะสามารถมองเห็นหนทางได้ซึ่งหมายความว่าหากต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต การมีจิตใจที่สงบนิ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดทำไมความสงบถึงสำคัญ จิตใจที่ว้าวุ่นนำไปสู่การตัดสินใจผิดพลาดคนที่ใจร้อนมักตัดสินใจ โดยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลซึ่งนำไปสู่ความล้มเหลวความสงบช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้นเปรียบเสมือนน้ำในบ่อหากน้ำขุ่นเราจะมองไม่เห็นก้นบ่อ แต่ถ้าน้ำนิ่งเราจะมองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนช่วยให้มีสมาธิและสามารถโฟกัสกับเป้าหมายได้ดีขึ้นเมื่อใจสงบเราจะสามารถวิเคราะห์สถานการณ์และหาทางออกได้อย่างมีประสิทธิภาพความสงบในใจเป็นรากฐานของปัญญา และความสำเร็จหากเราสามารถควบคุมอารมณ์ และทำให้จิตใจสงบได้ เราก็จะสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดและใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับสอง หมั่นฝึกฝนและเรียนรู้ขงเบ้งกล่าวไว้ว่า หากไม่ใฝ่ศึกษาหาความรู้ก็จะไม่สามารถบ่มเพาะความสามารถ ซึ่งหมายความว่าคนที่ต้องการความสำเร็จไม่สามารถพึ่งพาโชคชะตาหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวได้แต่ต้องหมั่นฝึกฝนพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทำไมการเรียนรู้จึงสำคัญ โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากเราหยุดเรียนรู้เท่ากับว่าเรากำลังก้าวถอยหลัง เพราะคนอื่นยังคงพัฒนาตัวเองต่อไปปัญญาและทักษะเป็นเครื่องมือสำคัญของชีวิตคนที่มีความรู้และความสามารถย่อมมีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่มีช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นยิ่งมีความรู้มาก ยิ่งสามารถมองเห็นปัญหาและหาทางแก้ไขได้อย่างรอบคอบวิธีฝึกฝนและเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพหนึ่ง อ่านหนังสือและศึกษาจากแหล่งความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือวิทยากรหรือแม้แต่บทเรียนจากคนรอบข้างสอง ฝึกฝนผ่านการลงมือทำ ความรู้เพียงอย่างเดียวไม่พอ ต้องนำไปใช้จริงเช่นถ้าต้องการเป็นนักพูดที่ดีต้องฝึกพูดไม่ใช่แค่อ่านตำราสาม เรียนรู้จากความผิดพลาด อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะทุกครั้งที่ผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้สี่ อยู่ใกล้คนเก่งและเปิดรับความคิดเห็น หมั่นพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ และนำแนวคิดของพวกเขามาปรับใช้ห้า พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อย่าหยุดแค่จุดที่รู้สึกพอใจ แต่ต้องท้าทายตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าเสมอการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุดคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดตั้งแต่เกิดแต่เป็นคนที่ขยันเรียนรู้ฝึกฝนและไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับสาม รู้จักประมาณตนไม่ลุ่มหลงในความสุขสบายขงเบ้งกล่าวว่าถ้าคนหนุ่มติดใจในความสบายไม่ภาคเพียรพยายามก็จะเสียโอกาสแห่งวัยหนุ่มซึ่งหมายความว่าหากเรามัวแต่แสวงหาความสุขสบาย โดยไม่ขวนขวายพัฒนาตัวเองเราอาจสูญเสียโอกาสสำคัญในชีวิตไปโดยไม่รู้ตัวทำไมการรู้จักประมาณตนและไม่หลงในความสบายจึงสำคัญ ความสบายทำให้เราหยุดพัฒนาหากเราพอใจกับสิ่งที่มีโดยไม่พยายามปรับปรุงตัวเองเราจะไม่สามารถก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้นได้ความสำเร็จต้องแลกมาด้วยความพยายามไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จ โดยไม่ต้องลงแรงทุกสิ่งที่มีค่าต้องใช้ความอดทนและคอความอุตสาหะเมื่อถึงจุดที่ต้องแข่งขันเราอาจตามคนอื่นไม่ทันคนที่ทำงานหนักและพัฒนาตัวเองต่อเนื่องย่อมมีความได้เปรียบกว่าคนที่เลือกทางสบายวิธีฝึกให้รู้จักประมาณตน และไม่หลงในความสุขสบายหนึ่ง กำหนดเป้าหมายในชีวิตหากไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเราจะใช้ชีวิตไปวันๆและเสี่ยงต่อการติดอยู่กับความสบายสอง มันท้าทายตัวเองอย่าพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ลองทำสิ่งใหม่ๆที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้นสาม ควบคุมการใช้ชีวิตไม่ตามใจตัวเองมากเกินไปเช่นแทนที่จะใช้เวลาทั้งวันไปกับความบันเทิงลองแบ่งเวลาเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสี่ มองไปข้างหน้าและคิดถึงผลระยะยาวความสุขระยะสั้นอาจให้ความรู้สึกดีแต่หากมันทำให้เราเสียโอกาสในอนาคตเราต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจห้า สังเกตตัวเองและปรับปรุงจุดอ่อน ลองถามตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นบ้าง ถ้ายังไม่มีควรเริ่มต้นทันทีคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ไม่ยอมให้ความสุขสบายมาขวางกั้นการพัฒนาหากเรารู้จักประมาณตนขยันหมั่นเพียร และไม่หลงอยู่กับความสุขระยะสั้นชีวิตของเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงครับ ห้า ยึดมั่นในคุณธรรมขงเบ้งสอนว่าผู้มีปัญญาต้องตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์และคุณธรรม จึงจะได้รับความเคารพจากผู้อื่น และสามารถรักษาความสำเร็จไว้ได้ ซึ่งหมายความว่าความฉลาด หรือความสามารถเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอหากปราศจากคุณธรรมย่อมไม่สามารถสร้างความยั่งยืนให้กับชีวิตได้ทำไมคุณธรรมจึงสำคัญ ความซื่อสัตย์สร้างความไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจการงานหรือความสัมพันธ์คนที่มีคุณธรรม จะได้รับความเคารพและความเชื่อมั่นจากผู้อื่นคนที่ไม่มีคุณธรรมอาจประสบความสำเร็จได้แต่จะไม่ยั่งยืน หากใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อไปสู่ความสำเร็จสู่ได้อาจถูกคนรอบข้างทอดทิ้งหรือสูญเสียสิ่งที่ได้มาทำให้ชีวิตมีความสงบสุขคนที่ซื่อสัตย์และยึดมั่นในคุณธรรมไม่ต้องกังวลกับการถูกเปิดโปงหรือถูกคนอื่นเอาคืนวิธีฝึกให้ยึดมั่นในคุณธรรมหนึ่ง ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นไม่พูดโกหกไม่ฉ้อโกงและไม่เอาเปรียบใครสอง รักษาคำพูดและความรับผิดชอบหากให้สัญญาอะไรไว้ต้องทำให้ได้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือสาม ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนการมีน้ำใจและความเมตตาจะช่วยให้เราได้รับความรักและความเคารพจากผู้อื่นสี่ ไม่หลงในอำนาจหรือผลประโยชน์ชั่วคราวอย่าทำผิดศีลธรรมเพียงเพราะต้องการได้บางสิ่งมาเร็วขึ้นห้า เลือกคบหาคนที่มีคุณธรรมอยู่ใกล้คนดีย่อมได้รับอิทธิพลที่ดีคุณธรรมเป็นสิ่งที่ทำให้ความสำเร็จมีความหมายและเป็นรากฐานของชีวิตที่มั่นคงหากเรามีความสามารถแต่ขาดคุณธรรมสุดท้ายความสำเร็จที่ได้มาอาจสูญสลายไปในพริบตาครับสรุปบทเรียนจากคำเตือนขงเบ้งการควบคุมอารมณ์ และจิตใจเป็นพื้นฐานของการพัฒนาตนเองความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จไม่หลงระเริงกับความสุขชั่วคราวต้องคิดถึงอนาคตระยะยาวความซื่อสัตย์ และคุณธรรมเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมั่นคง คำสอนเหล่านี้ยังคงใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยเป็นแนวทางให้คนรุ่นหลังนำไปปรับใช้เพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตครับ